สวัสดีและสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องเอซีฝั่งลาวฝั่งไทยประเทศนอกก็ได้นาะพี่น้องเนาะวันนี้บ่าวบอยชาแนลเอ้ยพอน้องปามชาแนลพี่น้องเหรเนะาะกัดสมาพูดเรื่องสาวลาวแลละก็บบ่าวไทยพี่น้องเอรอเนาะมาในกะว่าวเรื่องว่าบ่าวลาวสาวไทยนั่นแหละบ่าวไทยสาวลาวพี่น้องเนาะ ว่าพิดประกันใด,ดขอโทษขอภัยน้าพี่น้องเนาะกาเมื่อันนี้กับเรื่องหักคาโค้งเนาะพ่อแม่พี่น้องกับเรื่องความหักกับมันเกิดขึ้นมาได้เนาะมันบอกว่าผู้น้อยผู้ใหญ่แต่ว่าเรื่องความหักของสาวน้อยครับเบามีเบาอายุหลายในมันกะชีอยากยากแน่น้อยหนึ่งพี่น้องเลยเนาะสาวสาน้อยใน อยากได้เบาเทาบอ่อห่าในซิปนี่มีอยู่บุกี่เปอร์เซ็นต์ในพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าชวนมากในขันได้เบาเทาในคือซิโบปัดไหนคือซิโบโบมี่หรอกพี่น้องเลยคิดว่านะในใจของบอบอยนะของบอพอน้องปานชนแนลนะพี่น้องนะ้องในใจของพอน้องปานชนแนลเพราะว่า ส่วนหลายกับสาวสาม้อยนี่เอาเบาเทาบอกมันมันบ่ค่อยเห็นนะพี่น้องมันบุค่อยมีนะพี่น้องเนาะทางพี่น้องผังไทยก็ได้ก็บ่ค่อยเห็นในพี่น้องแต่ว่ามันมีกับมีน้อยนะพี่น้องมันบได้มีหลายพี่น้องเนาะทางพ่อน้องปามเนี่ยก็สีมาบอกเตือนเนาะหนุ่มไทยคือกันอะไรพี่น้องเนาะกะ อยากให้พิจารณาเบิง้งก่อนพี่น้องเอ๋ยสาวสักน้อยเขาสิมักเขาดอรีบบผู้เขาหม,มักกะมีมันหักผู้เขาหมักเฮาเฮาบนบ่มักเขาอะนะมันกะมีพี่น้องเอ๋ยเนาะผู้เขาบ่ามากักเขาบนหมักเฮานะ่ะนั่นแหละมันผู้เขาอยากได้จริงๆจรงๆมันกะมีพี่น้องเอยแต่ว่าตอนสุดท้าย มันโบเมนนะ่ะมันกับบได้กันคืิเก้าพี่น้องแต่ว่ามันก็เรื่องสาวสำน้อยมักเบารุ่นใหญ่เนี่ยมันก็อยากยากแน่พี่น้องเลยขันสามสี่สิบขึ้นไปนะมันอยากมีถ้าว่าเจ้าหมักสาวแบบอายุสามสิบขึ้นเจ้าหมักสิมีโอกาสหลายกว่าขันว่าหมักสาวอายุสิบแปดสิบเก้า สาวนี่อยากหย่าพี่น้องไอ้มักสาวไม่ห้างน้อยนี่คนเท่านี่เหลียวเบิ่งขึ้นสิบไม่มีเลยแหละพี่น้องเอ้เนาะทางเอฟซีเขาก็อยากเตือนสติกันนั่นแหละเขาก็บโบแมนว่าโบว่าพุ่นว่าพี่ดอกเนาะเขาว่าพิดพลทดประเด็นใดขอโทษขออาภัยน้าพี่น้องไอ้เนาะเขาว่าเรื่องจริงเนาะของแบบนี้น่ะเจ้าคุยน้ำเขาก็คุยน้ำเจ้า ่นองแต่ว่าเขาคุยกับเจ้าคนเดียวบ่ออันนี้บ่หูแต่ละช่องเอฟซีเขามันถูกช่องมันหลายคนเนาะคนนั่นก็ขอเบอร์คนนี้ก็ขอเบอร์แต่ว่าเขาสีเลือกคุยกับผู้ใดผู้ใดใจถึงมีเงินเนี่ยเขาก็คุยน้ำว่าเขาเสี่ยเอาเจ้าบ่ออันนี้กับบ่หูอันนี้กับทางบ่งบอยในบ่ทางพอน้องปาใน,นบ่หูี่นอง พอน้องปามในให้คำตอบโบได้พี่น้องเพราะว่าทงางพอน้องปามเนี่ยก็อยากให้พิจรารณาเบิ่งก่อนพี่น้องเนานะก็ะหักเขาหักจริงบอหรือว่าหักแบบอยากได้แต่เงินเท่าบอหรือว่ายังไดพี่น้องเนาะทางเรื่องความหักสาวลาวกับเบาไทยนี่แหลนะเนาะถ้าอายุน้อยนี่อาชีพอายุผู้บ่าวอาจชี สามสิบสี่สิบขึ้นไปนะ่ะอาจจะบนเน่พี่น้องเลยอาจจะมีโอกาสหลายแต่ว่าอายุห้าหกสิบขึ้นไปแหละมันอยากยากกับสาวน้อยเนี่ยว่าตรงๆเลยมันอยากยากแต่มันก็แลแ้วแลแต่ว่าแต่ละคนคือกันแต่ละบุคคลคือกันพี่น้องเลยมันก็แบบเขาก็ไม่ได้ว่าเรอกว่าเออเขาสีเอาโมเอาเขาก็โมจ้างน้าอีกพี่น้องเลยเขาคุยกันอยู่ที่คนสองคนคุยกัน น่าเลือกผู้บ่าวผู้สาวพี่น้องเลยแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยกับบอกเคยเห็นนะมันอย่างยากค่ะขนอายุหลายเนี่ยันาคนมีอายุเนี่ยกับจีบสาวสามสี่สิบขึ้นไปนะเอออาจจะเจ้าอายุหกสิบจีบสาวสี่ห้าสิบสามสิบขึ้นนะจะมีโอกาสอาจจะได้เป็นตัวเป็นตนผู้สาวพี่น้อง อยู่สาวก็ปีสาวอยู่สิบแปดสิบเก้าสาวก็ปีนี่โอ้กับเจ้าอยู่สิบหกกับอยู่เจ้าหกสิบกว่าปีน่ะมันยากงากพี่น้องเลยพูดตรงเรามันยากง่ากเพราะว่ามันพิดเวลาแล้วเขาน้อยเจ้าใหญ่มันพิดเวลากันพี่น้องมันหางากมันพิดเวลา บอไดไว้ว่าว่าเขาบ่มักเจ้าบอได้ว่าว่าเจ้าบ่มักเขาก็บอได้ไว,ว่าี่นอะแต่ว่าพวกเจ้าคุยกันว่าบสิได้บ,บ,อบอได้อน่ยนี่กะมันอยู่ที่ว่าการเขาคุยกันเขาสมักเ,เ,เขาจริงบอหรือบอจรอะไรมันเขาพังคำว่าคคำจ่าแต่ละคนเฮากะฮู้แล้วผู้แสยผู้สาวสาวน้อยหนึ่งเขาบอได้ว่า มีเฮาผู้เดียวแต่ละช่องเขาไปถ่ายเอฟซี FC แต่ละคนเจ้าว่าเจ้าได้มาคนอื่นเขาก็ห้เขาก็ห้ไปแจกเบอร์ไปมั่วตัวแจกเฟซไปมั่วตัวเขาคุยกับเฮาบอถาว,า,ถา,วาคุยแหละขันเขาหมักกันเลยเขาคุย กับเฮ้าบาดเดียวเขาก็ปิดใจแล้วครับบทหลับเปิดต่อนะ่ะมันอาจจะมีซิ์มีโอกาสคารวะยังคุยยังเปิดอยู่ลหละโอกาสเฮ้าหนาะน่อยที่สุดพี่น้องไงแท้สีบ่มีเลยแหละพอน้องปอนแชนแนลพูดจมตรงพี่น้องไงเรื่องความหักคำโขงนี่แหละเนาะเรื่องบ่าวไทยกับสาวลาวนี่แหละเนาะมันอาจจะพิดเวลาพิดรูป นั่นแหละพี่น้องเลยเนาะพระว่าเข้าอายุหลายเข้าพิษเวลาแล้วกับเขาอายุน้อยมันมองออกมองตรงกันขา้ามว่ามัมากผู้สาวน้อยมันมากแต่ว่าเขาสิมมกเข้าบอสำนั่นแหละพี่น้องเรื่องผู้สาวนะเขาสิมมกเข้าหรือบอนะอยากให้พี่น้องพิจารณากับเบิ่งก่อนพี่น้องเลยเนาะทั้งหนุม่มไทยใจเป๊ะใจปั้มทางประเทศไทยนั่นแหละกัเบิ่งก่อนพี่น้องเลยเนาะกาบ่เมนว่าบให้ว่า โอ้ยมันมาว่าจากสิ่ยเดียงสั้นบอแมนพี่น้องไอ้ก็อยากเตอะสติกันไว้นั่นแหละกับเขาสิมักเขาบอเขาพ้นพิษเวลาแล้วอายุเขาหลายแล้วถ้าว่าเจ้าจีบรุ่นใหญ่นะ่ะเจ้าอาจจะบอแน่พี่น้องจีบรุ่นแบบสามสิบขึ้นเจ้าอาจีบบจมีโอกาสได้กันจีบสาวสาน้อยนะมันอยากงา อายุ1ส19เช้าขึ้นไปนี่มันอยากยากเขาน่ะเิเอาเฮาบอเขาคุยได้แต่กะไปถ่ายเขาก็ยังถ่ายเก่าเขาบอกได้ว่าเปิดใจว่าเออมาคุยกับเฮาเลยเขาอยาเขาบอกให้เฮาถ่ายันว่าเขาถ่ายเขาอยากคุยกับเฮาเขาหมักเฮาเลยดีเขาคุยแต่กับเฮาคนเดียวเขาคือสิบัถ่ายต่อ ถ่ายต่อกับคนอื่นเข้ามาได้สิคเขาก็ต้องแจกเบอร์แจกรายคือเก่าฮะพี่น้องกับพิจารณาเบิง่งกับพังเบิง่งพี่น้องเนาะความว่าพิจารณาแต่แหละมุมมองต้องเบิ่งดีๆพี่น้องเลยเนาะเขาก็อยากให้เอพซี FC, เข้าใจแล้วกับพังน้ำกันอะไรพี่น้องเนาะก็อาจจะว่าโอ้ทางมัน หูมาเลยใช้ยองชั้นอย่งสีบรด้หูเอ่แหละผลชาวเฮาเคยทั้งพอน้องเปลา่าก็เคยไปถ่ายอยู่พี่น้องไอ้เนาะแต่ว่าเมื่อก่อนนะ่ะมันอยากใช้แต่ปัจจุบันนี่อะ่ะมันเปลี่ยนมันไว้ฟิกไว้ฟิกแต่ละคนมันบอกคือกันพี่น้องไว้ฟิก แต่ะละคนเราคือกันกับบอได้ว่าอันนั้นดอกพี่น้องกับเรื่องก็อยากเตือนสติทั้งนุ่มไทยแล้วก็สาวลาวกับบอว่าอยากให้ไปไปตัวไปต้มผู้ใดดอกพี่น้องเลยเนาะกับพังเบิงเหตุและผพลนั่นแหละเฮามันพิดเวลาผิดรูปแล้วว่าเขาอยากได้เขาบอกเขานะอยากได้เขาก็อยากเอามาอยู่น้าเขาเจ้าวดอยู่ได้บ่บัดจะเอาไปพุ่น เขาก็สิบอไปอีกนะนะมันยากพี่นอ้องแต่นอกจากว่าคนที่ว่าจริงใจมันหนึ่งในร้อยนะมันที้มีอยู่หนึ่งคนอะแต่ว่าคนที่เขาหมักกันี้กับมักอยู่กับมักกับแบบอายุกับโบราณสามสิบขึ้นสี่สิบ ผู้สาวอาจจะมีโอกาสสิมีโอกาสคุยกันเงาหล,ล้วก็ลลมกันหลายพี่น้องอาจจะได้อันนี้คันว่าห้าหกสิบขึ้นไปนะมันพิดเวลากันกับผู้สาวน้อยนะบางคนเขาโบ้หู้จังอย่างเลยพี่น้องบางคนผู้สาวน้อยนะแมนเนียได้ลูกได้ผัวก็ยังแบบ ยังคิดอยากลินนะ่ะหลายกว่ายังคิดแบบว่า,วามีเงินมีคนเลี้ยงดีแต่ว่าเขาชี่อาเจ้าบอกับหนุ่มไทยอันนี้กับบุหูกันมันก็อาจจะต้องคุยกันอะไรพี่น้องเนาะแต่ว่าบออยากให้แบบมาติอยากชั่นอยางซี่กันอะไรพี่น้องเนาะเอากตแบบคนที่หมักก็ดีกับมีพี่น้องเอาก็บบอได้ว่าอย่างแต่ว่า คันเบาเท่ากับสาวน้อยเนี่ยมันอัดสินกเนี่น้อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องพิดเวลาแล้วส่วนหลายมันพิดเวลาพี่น้องมันเป็นไปอย,าอย่างนะนะส่วนหลายก็มีแต่มาก็มีแต่มีอายุลายเขาเ่าน้ำอยู่พี่น้องแต่ว่าข้าสึกเอาจ้าบอ่อันบ่จัก เขาว่าน้ำอยู่แต่ว่าเขาจะเอาบ่บ่อจักพี่น้องก็อยากให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งชมน้ำกันกับช่องพอน้องปลาแชนแนลอะไรให้กำลังใจเนาะพ่อแม่พี่น้องให้กำลังใจพอน้องปลาั่นอะไรพี่น้องอ้เนาะก็อยากให้พี่น้องพิจารณาแล้วเธอมันบอกได้มันเสียใจนะพี่เสียใจภายหลังพี่น้องเนาะหวดเสียเงินเสียคำไปพร้อมพี่น้องอ้เนาะเราก็อยากให้เบิ่งกอนว่าเออการ หากการหมักคนนะ่ะคนเฮาน่ะมันรู้หนาแต่บ่รู้ใจกัมีพี่น้องเนะาะปากบวหมักแต่ใจอยู่กับคนอื่นกันยังมีสาวแฉน้อยะนะอยากได้กับคนเ่าน่ะมันยากมันบ่ก่อยเห็นพี่น้องขันสาวใหญ่กับนมใหญ่คือกันนะอาจจะมีโอกาสหลาย อัญโสชาชมน้อยครับเจ้าอัญโหกสิบเขาสิบกว่าปีมันลื่นกันกี่ปีเด็พี่น้องมันอยากหายากมันรุ่นพอแล้วเขาก็บออยากปันใดเลยพี่น้องเลยเนาะว่าตรงๆรถจับโมเมนว่าบออยากอ่านเนาะกระจีเมาสแล้วแต่แล้วแต่เอฟซีจิพิจารณาแต่ละคนก็แล้วแต่เนาะ เอาแค่มาเตือนสติกันให้อพ่อแม่พี่น้องบึงชมนั่นแหละเนาะทางช่องพอน้องปานชาแนลใครอยากมาเตือนสติทั้งหนุ่มไทยและสาวลาวนั่นแหละเนาะเตือนสติกันไว้เรื่องว่าหักหมักบ่หักหมัก็กแล้วแต่ขาดเสียเอาบเอในมันก็ขึ้นที่คนสองคนเนาะแต่ว่าเฮากับตัดสินใจให้บ่ได้เน,นี่แต่เรื่องว่า หนึ่งในร้อยแลยมันหักมีอยู่หนึ่งคนที่ว่าคเอาไววเลยลีสาวแ่ากับเบาเทากับสาวสำน้อยอะไรพี่น้องอะไรเนาะถ้าอายุ่บลายนะอาจจะบราณแตาอายุหลายแล้วมันผิดรูปผิดเวลาแล้วอายุหลายแล้วมันคนกับผู้เ่ากับเอาใจใจเจ้าของผู้สาวเขาไม่อยากคุยน้ำกับมิมิจะอยากได้ใจเจ้าของมา บเพื่อใจมันต้องเห็ุอย่างมันก็ต้องใจเย็นๆอยากได้ของน้อยก็ต้องใจเย็นอยากได้ผู้สาวน้อยอะนะพี่น้องก็ต้องใจเย็นๆไว้เนาะมันก็ต้องพิจารณาเออใจเย็นเหตุอย่างคือกันถ้าเฮาใจห้อนเฮาต้องเบิ่งก่อนเหตุแลพนใจเย็นน่ะอย่างแนวใดก็ได้ถ้าใจเย็นได้มันต้องคุยเข้าใจกันก่อนได้มันอยากได้ว่าใจเย็นก็ได้พี่น้องกันใจห้อนมันก็บ่ได้คือเก่าเนาะ คลิปนี้กัเตือนสติหนุมไทยสาวลาวพี่น้องเลยเนาะก็ไปอย่างไ้ตัวไห้ต้มกันคลิปนี้กับซีโบมียังไลายพ่อแม่พี่น้องทาง่องทางพอน้องปานชานแนล,ลกัมาเตือนสติกันอะไรพี่นอ้องเนาะเมื่อวนนี้กับบุรีเปทางไหนอยู่บ้านอยู่ซองคือเก่าพี่น้องเลยเนาะคลิปนี้กับซีโบมียังหลายพ่อแม่พี่น้องเอชีฝั่งลาวฝั่งไทยก็ได้เนาะก็เตือนสติหนุมไทยและก็สาวลาวที่มมา เรื่องหักขาโคงนี่แพี่น้องเนาะให้พี่น้องพิจารณาเนาะติช้มได้พี่น้องเนาะทางซองทางพอน้องปา,านสแนลพี่น้องเลยเนาะให้กำลังใจกันสาวล่าแล้วก็บ่บาไทยนั่แหละพี่น้องเนาะให้กำลังใจกันเติมเมือมาเนาะคลิปนี้กับทางพอน้องปามกับสิคอจบคลิปลงพ่อแม่พี่น้องเนาะพบพ่อกับคลิปต่อๆไปเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วก็ช้ม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยด้วยพ่อแม่พี่น้องเอีทุกคนสวัสดีและสบายดี